กูมาด้วยดี กูมาด้วยความรัก กูมาพ่อแม่ บักพ่อส้นตีนเอ้ย
มึงด่าผู้ใดหา ระวังปากมึงนะ
ใครสิตายแล้ว ทำเป็นซ่า คนอย่างกูนั้นบอกวิรยุทธ์นะ กูบ่เคยไว้หน้าผู้ใด กูถึงซัวแล้วกูถึงซัวถึงสุด มาฮอดด่ากู ตั้งแต่มื้อแรกที่เกิดเป็นพ่อกู กูไม่ได้รับความเป็นธรรมกับพ่อจักเทื่อ พ่อบ่เคยฮักกู พ่อเป็นความจริงใจของกู พ่อบ่เคยซื้อของให้กู
แล้วมึงเฮ็ดความดีกูเห็นมื้อไหนหา สมือสเว้นน่ะ กูเห็นแต่มึงเฮ็ดความซวยกูตลอดตัว คืออ้ายคือน้องเขาบ่ ฮะ
ลูกสามคน กูมีความรักจากแม่หมด เป็นหยังพ่อบ่ฮักกู กูสมสารมาสิ กูติดคุกขี้ไก่เท่าไหร่แล้ว กูมาขอร้อง กูมาขอความเห็นใจ มาขอความรัก อย่างละ กูขอความรักจากพ่อ แต่พ่อมีให้กูบ่ได้ พ่อยังไม่มีให้กูบ่ได้ มีให้แต่คนอื่น
มึงสิหนีมึงก็หนีนะ มึงอย่ามาจมให้คนกินอีกนะ
แล้ว
นี่
ตำรวจเมืองไทยนะมันแน่มันยิงกูตายแล้ว
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังคือหน้านี้แท้ บรรลุได้ดีนั่นนะมันเป็นหยังก็บ่อยู่เบิ่งกู
ตายเลย ตั้งแต่มึงเกิดมึงก็แหงกูเนี่ย ปักพอ ปักพอ สันนี่มา สันนี่มา
มึงไงกันนี่ฮะ
เอ้ย บอกใครบอกกูดีเลย พี่จะบอกให้เอ็ม
ตายแล้วอีพ่อ
ตาย
พ่อ
ตาย
บักยศขาพ่อบักยศขาพ่อ พ่อ บักยศขาพ่อบักยศขาพ่อว้าย บักยศขาอีพ่อแล้วบ้านนี้
ยัง พ่อ
เร็วๆบักยศขาอีพ่อ
พ่อ
เอาจับไปจับไปจับไปตำรวจ
พ่อ พ่อลุกพ่อ
เอามันไปเอามันไป
พ่อ
ตาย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 บ้านนี้บักยศขาพ่อเสร็จแล้วอีแม่
พ่อ พ่อ
เอามันไปขาทิ่มมากันดิว้ายจะมาสวดแต่บ้านนี้
พ่อลุกมาบอกกับผมก่อนพ่อ
พ่อ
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 พ่ออย่าเป่าตายพ่อ
ว้ายอีพ่อตายแล้วสวยอีพ่อตายแล้ว
พ่อ
ตายดีไหมแม่ โอ้ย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 
พ่อ
โอ้ยพ่อ เอ้าเสร็จแล้วอีแม่โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นอีพ่อตายบักยุดขาพ่อแล้ว
พ่อ แม่ พ่อตายแล้วแม่
ตายตายตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อ
เอา
พ่อจะต้องบ่ตาย
ตายหลีบ้านนี้ตายหลี
พ่อ กลับขึ้นมาก่อนพ่อ
โอ้ย
พ่อบ่ตาย
แม่
พ่อจะต้องพาผมไป
พ่อ พ่อ พ่อเป็นยัง
บักยุดขาพ่อ มึงไปไหน
พ่อตายแล้ว
โอ้ยกูขึ้นมาพ่อว่าหันมันขันพ่อเอา
ป้าเดี๋ยวยินโทรศัพท์ว่าหัน พ่อโทรศัพท์ไปบอกพ่อ ว่าพ่อตาย
คนมึงเบิ่งบาดนี่
พ่อ
โอ้ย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 เจ็บบ่บัตรประกันพ่อ
ปอยศ เฮ้ย
เนี่ยแม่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 
สันดานเอ้ย
เบิ่งอีพ่ออีแม่
ผมสร้างมา
พ่อจะต้องบ่ตายนะพ่อ
อย่าไปสนใจมัน
เฮ้ย
พ่อจะต้องอยู่กับผม พ่อสิพาผมไปเก็บเงินดอกเบี้ย
กูอุตส่าห์ อนุญาตให้แม่ประกันตัวมาเพื่อพ่อ ไม่คนละบอกฮะ
พ่ออย่าจากผมไปนะพ่อ
บักเร็ว
กูได้เห็นหยัง
มึงเป็นคนหรือเปล่า
กูได้เห็นหยัง
เป็นแต่พอมึงขาอะไร
แม่
กูให้เราเสือ
ถามเอ้ย กูบ่นาเลย กูบ่นาปล่อยมา
กูให้เราเสือย่ามเดียวเอง
มึงเห็นแต่ขาดนี่บ่ ใจมึงเหรอยังไงใจมึงนี่เหรอ
พ่อตายเลย
เป็นอย่างครอบครัวของเราคือเป็นแนวนี้
บ่ตาย มึงพูดได้ยังไงบ่ตาย
อีพ่อตายแล้วแม่
ขึ้นมาหาข่อยคนเถอะ
เพื่อนมาจะได้คนตายแล้วจะมาเว่าง่ายกว่าหนังการ์ตูนแต่เท่าอันนี้
หยุด สัตว์นี่เมืองกูนะ ต้องเห็นดีกัน
ขอปลดนะครับ
พ่อ พ่อบ่ห่วงกิจการติพ่อ
มันน่าปล่อยมาเลย
วันจะได้คนตายบางอันโอ้ยเนาะ ซุ่มนี่
พ่อเป็นหยังคือที่ไม่คมอยู่ผู้เดียว
ขอนะครับขอนะ ขอปลดเนี่ยผมจะเป็นคอตายเลยบ่
ยายมันมายายมันมายายมันมา
บ่ต้องบัง
มันตัว
บ่ต้องเห็นมึง แม้แต่ปลายตีนก็ไม่เห็น
เออ เอามันไปเผาถิ่มมัน
กูว่าค้ามกับบุญแล้ว
ใจดำ ใจดำ ใจดำ
มึงเอาไอ้นี่ไป
ใจดำ
กูอยากเห็นมันอีกแล้ว
คนอย่างมึงสมควรตายใช่ปะ
สันดาน
ตายทิพย์สามารถตอบแทนคุณพอได้
บักหมา บอกว่ารู้จักบุญคน
บ่สามารถล้าง ความผิดที่มึงทำไป
พ่อ
บักบัดดี้
ใช่ไหมเขาเห็นซ้ำหมูซ้ำหมานั่นละบักซาดช่วย
มึงมารู้ภาษาติพ่อเจ้าของน่ะ
ไอ้กูซับประกอบจักเทียนี่ในขี่มันก็ใส่กูกันหรอก บักเลียดลงยางมึงตายมึงจะได้บุญได้เกิดมึงสวยซ้ำนี่มึงขาพอ
กูไม่ได้ขากูไม่ได้เจตนา
เห็นอยู่กับตาบังหัน บักน้าแตก ได้เจ็บเจ็บจักซ้ำซะเถอะ
แทนที่มึงสิ ประพฤติตัวให้ดี
เห็นของเจ้าของดอก
โทษนักสิกลายเป็นเบา แต่มึงน่ะ กลับทำความเลว และสร้างคดีเพิ่มอีก
ขาพอแต่ยังมาบอกกันขาอยู่
มึงมาเกิดเป็นน้องกูเลยบักหยุด
ก็เจ็บมืออีหลี
เจ็บตัวแล้วเกิน ขอเถอะ
พ่อ พ่อ
แม่วันนี้กว่าฝันเลยมาลูก
เป็นจังไหนบ้าน
แสนจะหักแสนจะห่วง
ฆ่าลูกมึงละไป นางร้อง
พ่อ
ว่าจะบ่ให้เบิ่งดอก เนี่ยพ่อมึงบีบคอตายมึงหามึงว่าบ่ได้ขาโอ้ยโอ้ยหลังแหวนกูซะบ้า
มองเห็นพ่อสิ้นใจตายแด่ดิน
สั่นแล้ว
มันเป็นสิ่งเลวร้ายกว่าไหนไหน
อย่าจับพ่อกู
กูขอเนี่ย
แม้แต่ปลายตีนพี่จะแตะ ถอยออกห่าง
แม่
เนี่ย โอ้ย สิงานเฮ็ดผู้ใดพ่อ
แม่บนนี้ว่าฝันเลยมาลูกจะเป็นแบบนี้ แม่หักลูกทำไหน
เออเอา
หักปันแตกแม่ปันตา
ลูกคนนี
ตัวมาจากฉันสัว
้ ชั่วร้ายไม่ใช่ใคร ลูกจันไรฆ่าพ่อก็คือเรา ขอกุญแจออกจากมือผมได้ปะครับ
พ่อ
มึงอ่อนวอนบ่
เปิดออกมาสิมาขาโกยกขั้วที่บ้านนี่
มึงจักอ่อนวอนคนอยู่บ่
มึงจักความซัวบ่บ้านนี่ ขามันลงไปขามันลงไปโว้ย
พ่อกลับมาก่อน พ่อจะต้องบ่ตาย
โอ้ย
พ่อ พ่ออย่าจากผมไปพ่อ
แม่
มองเห็นพ่อ หยุดกาย ตายแนบนิ่ง
ขึ้นมาก่อ
มันเหมือนสิ่ง
น
เลวร้ายกว่าไหนไหน พ่อ พ่อ
สั้นแล้ว
บักลูกตัว บักลูกขึ้นมามาเกิด แม่ว่าเธอมาฝันแล้วมันมึงจะตัวป้าหมาแบบนี้ พ่อที่บังเกิดเจ้ามึงขาดได้ลงคอ
โอ้ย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 
สาม
ลูกอัปรีคนนี้ไม่ใช่ใคร
นั่น
ที่ไหนๆมันเลวร้ายเหลือนา แม่จ๋า
มึงต้องมากูเป็นแม่ มึงแสนจะตัว
เมียอย่าไปใกล้มันมันขายกขั้วได้เมถอย
เจ้าหน้าที่ครับ
ย่านได้เม ตายตาย
คอยผมอุ้มพอนะครับ
อ่ะจ้า ปล่อยปล่อยผมอยาก
พ่อ
เอา ระวังให้ดีได้โศกจากมือนะเด้บัน
พ่อสิปล่อยให้คมอยู่จังใดพ่อ
อย่าคาลงในมือของกู
แม่อดเอาเนี่ยแม่เอ้ยแม่
แม่วันนี้ว่าฝันเลยว่ามันสิเป็นตัวแบบนี้
นั่นละลูกเจ้า มันก็เป็นจังสั้นละว่าจะลูกจะของดีบัน
ที่แท้จริงมันใจมางักใจมัน
พ่อ
เกิดมามันคนตัวมันใจงานใจมากมันข่าวพ่อแม่
มาดูทะลัก
ระวังได้สูระวัง
พ่อ พ่อ
พ่อ
อาจารย์
พ่อเป็นสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด พ่อคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เยาวชนรุ่นหลัง อย่าได้คิดชั่วร้าย อย่าได้ทำเหมือนกับ เรื่องราวของเรื่องนี้ พ่อ พ่อ พ่อเป็นสุดที่รักของลูก ในเมื่อพ่อตายแล้ว ความชั่วความเลวทั้งหมด ลูกขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ความชั่วของลูกครั้งนี้ แม้ประหารมัน ร้อยครั้งพันครั้ง ก็บ่ สาสมกับคำพ่อที่เลี้ยงลูกมา พ่อ พ่อ เยาวชนรุ่นหลัง จงรักพ่อ รักแม่ รักผู้มีพระคุณ
แม่ ทำใจดีๆเอาไว้แม่
ก่อนแล้ว
สายไปสิ
ออซัวนึง บอกไว้เลยคนนี้
หักอกหักใจซะแม่ อีหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิด
กฎหมายเมืองไทย จับไปดิ ว่าต้องรอศาลอาญา
บักเสียนที่จะสู้
ฆ่าทิ้งเลย มีไหม
บ้าป่ะ มา
มึงโมโต
สัตว์มา บอกสัตว์
โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ย โอ้ย
กูบอกให้กฎหมายนั่น
โอ้ย
กูบอกแค่กฎหมายเมืองไทยมันศักดิ์สิทธิ์นะคนเลวอย่างกูอะ มันบ่สมควรอยู่ ขาพอ ทำได้แม้กระทั่งสุอย่าง ตำรวจมีบ่ที่รักษากฎหมายแท้จริง
หยุด